ครับ
โค้ชคะกับ ความพร้อมโอลิมปิกคัดเลือกนี้ค่ะ
ก็ผมว่านะครับในเรื่องของการเตรียมทีมเนี่ยเราคง คงดีกว่าเดิมนะครับในเรื่องของการกลับมาได้ทบทวนนะครับจากหลังชิงแชมป์เอเชียแล้วก็เราคงต้องไปฝึกซ้อมต่อณที่นู่นนะครับเพราะจริงๆเราต้องยอมรับว่าสายเราจริงๆเนี่ยค่อนข้างแข็งจริงนะครับแข็งแกร่งแต่ละทีมค่อนข้างที่จะมีดีกรีระดับเหนือกว่าเรานะครับแต่เราก็คงต้องสู้ไม่ถอยนะครับสู้จนหยดสุดท้ายเหมือนกันเพราะว่ามันก็คือความหวังของเราเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนักกีฬาของเราก็คงต้องเต็มที่กับทุกแมตช์นะครับในเรื่องของการเล่นและก็เต็มศักยภาพที่มีให้ออกมาได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเรื่องของเกมเนี่ยมันว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับคงต้องต้องค่อยๆว่ากันไปแล้วก็เตรียมความพร้อมสู้ในแต่ละแมตช์ในแต่ละวันให้ดีที่สุดครับผม
แฟนๆตื่นเต้นกับการกลับมาของนุศราโค้ช มองว่ายังไงคะ น้องกลับมา
จริงๆนุศรานะครับ ที่เราไปสิบห้าคนนะครับตอนนี้เราก็คงยังยังไม่ได้ตัดตัวนะครับเราก็ดูความสมบูรณ์ของทุกคนก่อนนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับเราก็คงต้องไปตัดตัววันสุดท้าย นะครับก่อนแข่งในการยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าอย่างมุมมองเนี่ยอนุสรามาเนี่ยก็ได้อีกมุมมองหนึ่งในเรื่องของการเล่นนักกีฬาได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์วิธีการเล่นต่างๆจากคนที่มีประสบการณ์มันก็จะซึมซับได้เร็วขึ้นนะครับและอย่างหนึ่งศักยภาพของนุศราเองเนี่ยเขามีความพร้อมอยู่แล้วเขาสามารถเล่นได้นะครับแล้วก็เราก็ต้องอาศัยตรงส่วนนี้ว่าเขาจะกลมกลืนผสมผสานกับทีมเราได้ มากน้อยขนาดไหนก่อนตัดสินใจอีกทีหนึ่งวันสุดท้ายครับ
เอ่อของดาวรุ่งครับไก่วิมลรัตน์กับทางด้านของแบมครับที่ถูกทีมไป
ก็จริงๆเป็นเรื่องศักยภาพนะครับเพราะว่าเราทำการฝึกซ้อมแล้วก็ประเมินผลอยู่แล้วนะครับแล้วก็รวมถึงการแข่งขันด้วยนะครับไม่ว่าจะทุกแมตช์เพราะฉะนั้นในการตัดสินใจในเรื่องของการนำไปเนี่ยเราก็คงต้องคิดว่าเขาใช้ได้ เราถึงเอาเขาไปใช้นะครับเพราะว่าความสมบูรณ์จริงๆเนี่ยมันไม่แตกต่างกันมากแต่มันขึ้นอยู่กับแท็กติกที่เราจะใช้ในในแต่ละแมตช์แค่นั้นเองครับผม
กังวลไหมคะเพราะว่าเป็นทัวร์นาเมนต์สองทัวร์นาเมนต์ติด
ก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเพราะว่าประเทศเราไม่มีนักกีฬาที่มากมายขนาดนั้นผมบอกนะครับเราไม่มีตัวเลือกที่จะต้องเลือกมีชุด A B C D เจ็ด นะครับมันมันเป็นไปไม่ได้ครับเรามีเท่านี้เราก็ต้องบริหารจัดการกับทีมให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็เบนเนตนักกีฬาให้ไม่มีการบาดเจ็บเล่นยังไงก็ได้ให้สมบูรณ์และก็ไม่บาดเจ็บครับเพราะฉะนั้นนักกีฬาแต่ละคนมีความสำคัญเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันทุกคนในทีมให้สมบูรณ์ที่สุดครับ
โอเคค่ะโค้ชขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ